ครั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ท่านผู้ฟังควรจะคิดว่าเพราะเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงแสดงพระธรรมไว้โดยละเอียด ทั้งพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก ถ้าธรรมะไม่ใช่เรื่องละเอียดลึกซึ้ง พระผู้มีพระภาคก็คงจะไม่ต้องทรงแสดงสภาพลักษณะของปรมัตถธรรมที่มีจริงไว้อย่างละเอียดลึกซึ้ง เพื่อเตือนให้ระลึกได้ ให้รู้ว่าเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก รู้ผิดหรือรู้ถูก พ้นผิดหรือพ้นถูก นี่คือประโยชน์ที่ได้รับจากพระธรรมวินัย
เท่าที่กระผมติดตามรับฟัง คำบรรยายของท่านอาจารย์ตลอดเวลามา นานนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่า ได้เข้าใจ แล้วก็ รู้สึกมีความชัดแจ้งในใจ ทุกสิ่งทุกประการเท่าที่อาจารย์ได้บรรยายมาแล้ว นะครับ และพอจะสรุปได้ว่าสำหรับการเจริญวิปัสสนาหรือว่าการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยพอสรุปได้ง่ายๆสั้นๆที่ท่านอาจารย์เคยแนะไว้ก็คือว่าการเจริญสติปัฏฐานหรือว่าการเจริญวิปัสสนา ไม่จำกัดกาล ไม่จำกัดสถานที่ ไม่จำกัดอารมณ์แล้วก็ ไม่มีการบังคับใดๆเนี่ยครับเป็นข้อสรุปที่สมบูรณ์มากเท่าที่เท่าที่ก็ผมเองเข้าใจนะครับแต่ว่าท่านผู้อื่นจะเข้าใจอย่างไรนั่นก็ผมไม่ทราบแต่ก็ผมเข้าใจว่าอย่างเนี้ย การเจริญสติอย่างเนี้ยถูกต้องทำไมผมจึงว่าถูกต้องก็เพราะเหตุว่าอย่างการเจริญมรณานสตินั่นก็ดีนะฮะ พระพุทธองค์เองก็ทรงตรัสไว้ว่าการเจริญนี่ต้องเจริญทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าขณะนี้เรากำลังอยู่ที่นี่เราก็มีการหายใจเข้าออกกันอยู่ถ้าไม่เจริญสติก็ไม่ได้เจริญก็หลงลืมสติไปแต่ว่าถ้าเจริญก็เป็นการเจริญไม่ใช่ว่า จะเจริญสติแล้วจะต้องไปหายใจในที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่สถานที่ ที่กำลังหายใจอยู่เดี๋ยวนี้ แม้กับผมจะเข้าใจอย่างนี้ก็ตาม ก็รู้สึกว่าบางทีมันก็มีอะไรที่มาเข้าหูคือกับผมได้ทราบมาว่า อย่างนี้นะครับ คือว่ามีผู้ที่ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานท่านหนึ่ง นะครับ ท่านก็ถามอาจารย์ผู้ที่สอบ อารมณ์ ว่าการเจริญ สติปัฏฐานเนี่ยจะเจริญที่บ้านได้ไหม ท่านอาจารย์ท่านนั้นท่านก็ตอบว่าได้ แต่ว่าอย่าเจริญให้มากนักท่านตอบว่าอย่างนี้ครับ ก็ผมก็ไม่ทราบว่าไอ้ที่ท่านตอบอย่างนั้นน่ะ ก็หมายความว่าอะไร ถ้าอย่างนี้จะตรงกันไหมจะมีเหตุผลไหม ว่าว่าว่าไอ้การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจะต้องไม่จำกัดการก็หายใจเข้าออกนี่ต้องก็ต้องหายใจอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะหายใจเข้าออกที่บ้านก็หายใจเข้าออกไม่ได้หรือว่าหายใจได้ ก็ได้จริงครับแต่ว่าอย่าให้จะหายใจให้มากหายใจให้มากต้องหายใจอีกที่หนึ่งอันนี้ผมไม่เข้าใจก็ขอความกรุณาด้วยนะฮะ
ข้อความในพระไตรปิฎก ที่จะกล่าวว่าการเจริญสติปัฏฐานในชีวิตประจำวันนั้นอย่าเจริญให้มากนักนี่ไม่มีเลยค่ะข้อความอย่างนี้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงส่งเสริมให้บุคคลใดหลงลืมสติ เพราะเหตุว่าปัจจัยที่จะให้หลงลืมสตินั้นมีมากอยู่แล้ว ผู้ที่ไม่หลงลืมสติ คือพระอรหันต์ นอกจากพระอรหันต์แล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีขณะที่หลงลืมสติ ตามลำดับขั้น พระอนาคามีบุคคลก็หลงลืมสติน้อยกว่าพระสกทาคามี พระสกทาคามีก็หลงลืมสติน้อยกว่าพระโสดาบันบุคคล พระโสดาบันบุคคลก็หลงลืมสติน้อยกว่าปุถุชนและปุถุชนที่เจริญสติบ่อยๆเนืองๆก็หลงลืมสติน้อยกว่าปุถุชนผู้ไม่เจริญสติ สติเป็นคุณธรรมเป็นโสภณธรรมมีอุปการะคุณมากที่จะให้เจริญน้อยๆหรือว่าอย่าเจริญให้มากนักไม่ใช่คำสั่งสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่กล่าวว่าการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตประจำวันก็เจริญได้หรอกแต่ว่าอย่าเจริญมากนักไม่ทราบทำไมล่ะคะ การเจริญสติปัฏฐาน เป็นคุณหรือเป็นโทษ เป็นประโยชน์หรือว่าไม่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นคุณเป็นประโยชน์ทำไมไม่ให้เจริญเนืองเนืองบ่อยๆยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะว่าสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์นั้นจะไม่ให้โทษเลย แต่ถ้ากล่าวว่าการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตประจำวันนั้นเจริญได้แต่ว่าอย่าเจริญให้มากนักเพราะอะไรคะทำไมไม่ให้เจริญให้มากมีโทษอะไรถ้าจะเจริญสติปัฏฐานให้มาก เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผล และก็ไม่ตรงกับพระธรรมวินัยซึ่งในพระธรรมวินัยส่งเสริมให้เจริญสติปัฏฐานเนืองเนืองบ่อยๆไม่ใช่กั้นไม่ให้เจริญสติปัฏฐาน ธรรมะเนี่ยค่ะสอดคล้องในเหตุผลทุกประการแต่ถ้าสิ่งใดที่ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลแล้วล่ะก็ไม่ใช่ธรรมวินัย ไม่เคยปรากฏว่าผู้ที่เจริญสติปัฏฐานแล้วเกิดโทษเกิดภัยขึ้นเพราะเหตุว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้นทำให้ปัญญารู้ชัดในสภาพของนามธรรมและรูปธรรมตามความเป็นจริง ท่านที่เจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตประจำวัน บางวันสติไม่เกิดเลย เป็นไปได้ไหมคะอย่างนี้ เพราะเหตุว่าไม่ใช่มีตัวตนที่ไปบังคับให้สติเกิด ผู้นั้นทราบความต่างกันของขณะที่หลงลืมสติกับขณะที่มีสติ เพราะฉะนั้นผู้นั้น รู้ความเป็นอนัตตาของสติ ระลึกรู้ลักษณะของนามบ้างรูปบ้างทีละเล็กทีละน้อย ก็เป็นเรื่องที่จะต้องสะสม เพื่อให้ปัญญาในวันหนึ่งเวลาที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามของรูป ก็รู้ชัดในลักษณะที่เป็นนาม ในลักษณะที่เป็นรูป แต่ปัญญาที่รู้ชัดในนามในรูป ก็รู้ชัดในนามในรูปตามปกติ เหมือนตอนที่เริ่มเจริญสติ คือตอนที่เริ่มเจริญสติระลึกได้ ทางตาในขณะที่เห็น ทางหูในขณะที่ได้ยิน ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ตามปกติอย่างไร สติก็เกิดบ่อยขึ้น จนกระทั่ง สามารถที่จะรู้ชัดในสภาพที่ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนได้ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการเจริญสติปัฏฐานที่อบรมให้มีบ่อยๆเนืองๆนั้น เพื่อปัญญารู้ชัด ไม่ใช่เพื่อให้ไปบังคับให้ติดต่อกัน ถ้าท่านจะสอบทาน ผลของการปฏิบัติ ในพระไตรปิฎกก็จะพบว่าพระสาวกแต่ละท่านที่บรรลุอริยสัจธรรมนั้น ก่อนการรู้แจ้งอริยสัจธรรม ท่านก็มีชีวิตของท่านตามปกติธรรมดาตามที่แต่ละท่านได้สะสมเหตุปัจจัยมาอย่างไร ท่านก็มีชีวิตอย่างนั้น แต่เวลาที่ได้ฟังธรรมะ ก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ห่างกันไหมคะ กับการที่ท่านเริ่มสะสมอบรมการเจริญสติปัฏฐาน ในอดีตชาติ ตั้งแต่ครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆ ในอดีตกาล และก็ช่วงเวลาชีวิตก่อนที่ท่านจะพบพระผู้มีพระภาค ก่อนที่จะได้ฟังธรรม ท่านมีชีวิตเป็นปกติธรรมดาทุกอย่าง ไม่เคยได้ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ก่อนการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาค แต่เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้ทรงแสดงธรรม และบุคคลนั้นที่ฟังก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม เมื่อได้ฟังธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นทุกท่านก็เจริญเหตุ คือเจริญสติ ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ไม่ให้คลาดเคลื่อนไปทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่ให้รู้สิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นกิจของ พุทธบริษัทที่ได้ฟังธรรม ก็คือสติระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปตามปกติที่เกิดแล้วปรากฏตามความเป็นจริง จนกว่าจะถึงความสมบูรณ์ของญาณะแต่ละขั้น ท่านจะเจริญสติปัฏฐานอย่างนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าจะไปบังคับ ไม่ให้หลงลืมสติให้ติดต่อกัน นั่นเป็นลักษณะของตัวตน เพราะเหตุว่าสติเป็นอนัตตา ไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ให้เกิดสืบต่อกันชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงตอนเช้าตอนค่ำได้ตามความปรารถนา ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วปัญญาไม่รู้ชัดสภาพธรรมะตามความเป็นจริง
สำหรับความเข้าใจของกระผมนะครับผมก็เข้าใจว่าที่อาจารย์บรรยายมาเนี่ย ตรงตามพระธรรมพระวินัยที่พระพุทธองค์ ทรงแสดงไว้ แล้วก็เป็นพุทธประสงค์ด้วยที่จะให้พุทธบริษัททั้งหลาย เจริญสติอย่างนี้แหละอย่างที่อาจารย์บรรยายเนี่ยไม่ใช่ว่าไปจำกัดอย่างโน้นอย่างนี้หรือว่าเลือกเอาอย่างโน้นอย่างนี้หรือว่า จะเอาเวลานั้นเจริญหรือว่าเวลานี้เจริญคงไม่ใช่อย่างนั้นแน่ๆครับผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับแต่สำหรับผู้อื่นก็ผมไม่ทราบด้วย ทีนี้ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งครับนี่ก็ได้ฟังจากทางวิทยุที่ท่านสอบถามกัน ท่านผู้สอบถามท่านก็บอกว่าขณะที่ นั่ง กำหนดรูปนั่ง มันก็เกิดเมื่อยขึ้นมาเกิดเมื่อยเกิดปวดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ท่านก็ถามว่าจะให้กำหนดที่เวทนา หรืออย่างไร ท่านผู้ตอบท่านก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องกำหนดที่เวทนาให้กำหนดที่รูปนั่งนั่น ท่านเองท่านก็บอกว่าให้รู้ปัจจุบันอารมณ์แต่นี้เวทนาเกิดขึ้น ท่านก็กลับบอกว่าเวทนานี่ไม่ต้องกำหนดหรอกให้ไปกำหนดที่ รูปนั่งนั่น อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไฉนจึงเป็นเช่นนั้นนะฮะ
เรื่องไม่เข้าใจนี่คงจะมีมากนะคะ เพราะเหตุว่าถ้าขาดเหตุผลที่ถูกต้องแล้วก็เข้าใจไม่ได้อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นธรรมะ จะต้องตรวจสอบ แล้วก็ถ้าท่านตรวจสอบกับสภาพธรรมะตามความเป็นจริงแล้ว ท่านจะไม่เข้าใจสภาพธรรมะคลาดเคลื่อนเลย และสำหรับที่ว่า เวลาที่เกิดทุกขเวทนาเมื่อยเกิดขึ้น แล้วจะไม่พิจารณาให้ไปดูที่รูปนั่ง อย่างนั้นจะทำให้ท่านรู้อะไร เพราะเหตุว่าการที่จะรู้สภาพธรรมะถูกต้องตามความเป็นจริง จนละคลายการยึดถือสภาพธรรมะนั้น ที่เคยยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ ก็จะต้องมีลักษณะของนามธรรม ปรากฏ มีลักษณะที่เป็นรูปธรรมปรากฏว่าลักษณะที่เป็นนามธรรมนั้น ลักษณะที่เป็นรูปธรรมนั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นแต่เพียงลักษณะของนามธรรมแต่ละชนิด แต่ละลักษณะ เป็นแต่เพียงลักษณะของรูปธรรม แต่ละชนิด แต่ละลักษณะเท่านั้นเอง การเจริญปัญญาสมบูรณ์พร้อมด้วยเหตุผลทุกประการ บางท่านก็อาจจะพิจารณาก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถ ว่าที่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถเพราะว่าที่นั่งเนี่ยเป็นทุกข์มากเหลือเกินกำลังปวดกำลังเมื่อยเพราะฉะนั้นที่จะเปลี่ยนไปนี้เพื่อแก้ทุกข์ ท่านคิดว่าเป็นปัญญาถ้าพิจารณาอย่างนั้น แต่ว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้นรู้อะไร รู้ลักษณะของนามธรรมรู้ลักษณะของรูปธรรมไม่ใช่ให้คิด โดยความเป็นตัวตนว่าที่กำลังเปลี่ยนนี้เพราะเหตุว่านั่งเป็นทุกข์เมื่อยมากเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอิริยาบถและการที่เปลี่ยนอิริยาบถนั้นเพื่อเป็นการแก้ทุกข์ นี่เป็นตัวตนที่กำลังคิด สติไม่ได้ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมของรูปธรรมชนิดใดๆในขณะนั้น เพราะเหตุว่าถ้าเป็นสติที่ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมแล้วก็จะต้องระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ถ้าเกิดระลึกนึกคิด สติก็จะต้องระลึกว่าแม้ที่คิดอย่างนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่มีกฎมีเกณฑ์ไปให้คิดอย่างนั้นทุกๆครั้งแล้วก็เข้าใจว่าเป็นปัญญาที่ละกิเลส ปัญญาที่จะละกิเลสได้เพราะรู้ว่า ลักษณะที่ปรากฏทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทั้งหมดนั้นเป็นนามธรรมแต่ละชนิดเป็นรูปธรรมแต่ละชนิด จึงจะละการยึดถือนามและรูปว่าเป็นตัวตนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปวดเมื่อยขึ้นมา แล้วก็ไม่รู้ว่าสภาพนั้น เกิดขึ้น ปรากฏเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งไม่เหมือนกับนามธรรมชนิดอื่นไม่เหมือนกับนามเห็นนามได้ยินนามรู้กลิ่นนามรู้รส ลักษณะของความปวดความเมื่อยนั้นเป็นสภาพความรู้สึกเป็นนามธรรมที่รู้สึกชนิดหนึ่ง เมื่อยเนี่ยค่ะ เป็นรูปหรือเป็นนามคะ เป็นความรู้สึกรูปเมื่อยได้ไหมคะ
ตรงนี้ผม นึกได้แล้วครับที่ท่านอาจารย์ท่านนั้นท่านตอบนะฮะท่านก็บอกว่า ไอ้ความเมื่อยความปวดอะไรเนี่ยมันก็ต้องอาศัยรูปนั้นนะครับถ้าไม่มีรูปนั้นแล้วความเมื่อยความปวดนี้มันก็มีไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องไป กำหนดที่เวทนาก็กำหนดที่รูปนั่นเองท่านว่าอย่างนี้ครับ ท่านก็พูดถึงไอ้เรื่องรูปนั่งรูปนอนรูปยืนอยู่อยู่แล้วนะครับท่านก็อาศัยท่านั้นแหละนะฮะว่ามันเกิดเมื่อยขึ้นหรือปวดขึ้นน่ะก็อาศัยอย่างนั้นนะท่านว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ท่านบอกว่าไม่ต้องไปกำหนดที่เวทนาก็ให้กำหนดที่ไอ้รูปนั่งรูปนอนรูปยืนอะไรหรือว่าท่าทางอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ
เมื่อยปวดที่กายเกิดขึ้นเพราะท่าทางหรือว่าเพราะรูป รูปกำลังประชุม ทรงอยู่ตั้งอยู่ มีความทรงจำรู้ว่าทรงอยู่ตั้งอยู่ ในท่าอย่างไร ความปวดความเมื่อยที่เกิดขึ้นนั้น มีท่าทาง เป็นเหตุเป็นปัจจัยหรือว่ามีรูปดินน้ำไฟลม เป็นปัจจัยให้เกิดความรู้สึกปวดความรู้สึกเมื่อยเกิดขึ้น ตรวจสอบได้กับพระอภิธรรมปิฎกกายปสาทะเป็นรูปที่สามารถรับกระทบ สิ่งที่เย็นที่ร้อนที่อ่อนที่แข็งที่ตึงที่ไหวเป็นปัจจัยให้เกิดสุขเวทนาหรือว่าทุกขเวทนา เวทนาที่จะเกิดขึ้นได้เพราะผัสสะ มีการกระทบ จึงเป็นปัจจัยให้รู้สึกในสิ่งที่กำลังกระทบนั้นเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ถ้าขณะใดไม่ได้สัมผัสอ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนตึงหรือไหว ทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาทางกายก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนานั้นเกิดเพราะกายปสาทะกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ไม่ใช่ท่าทาง
คือกระผมสงสัยว่าตามที่อาจารย์ว่าการสติการปฏิบัติสติปัฏฐานเนี่ยนะฮะ ให้เอาสติตามกำหนดรู้เรื่อยว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้กำหนดรู้ไปเรื่อยๆตอนนี้สมมุติว่าอย่างสมมติเรากำหนดกำลังเดินอยู่เนี่ยนะฮะเราก็ดูอาการที่มันเคลื่อนไหวไป หรือว่าดูรูปเย็นร้อนอ่อนแข็งที่มากระทบ และอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเราจะไปดูอย่างนั้นอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ถูกเป็นการบังคับถ้ามันมีการเห็นเกิดขึ้นการได้ยินเกิดขึ้นการนึกคิดเกิดขึ้นก็ต้องให้เอาสติเนี่ยไปกำหนดทุกๆอย่างที่เป็นอย่างนั้นจึงจะเป็นการถูก แต่ผมเห็นว่าในการปฏิบัติเนี่ยนะฮะในความคิดของผมเนี่ยคือว่าคนเราเนี่ยมันจะทำอะไรเนี่ยมันก็ควรจะทำสักอย่างหนึ่ง มันถึงจะรู้สึกว่ามันจะเป็นความสะดวกถ้าเราตามเอาสติไปกำหนดที่เดิน แล้วก็ดูที่รูปเย็นร้อนอ่อนแข็งมากระทบหรือว่าเห็นได้ยิน คิดเราตามเอาสติไปกำหนดอย่างนั้นเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าถ้าคิดไปแล้วเนี่ยรู้สึกมันมั่วไปหมดฮะ ตอนนี้ที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราไปดูอย่างเดียวมันเป็นการบังคับมันไม่ถูกเราต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยไม่จำกัดอารมณ์จึงจะถูก แต่ผมสงสัยว่าถ้าหากว่าเราดูอย่างเดียวเนี่ยเพื่อจะให้มัน คล้ายๆว่ามันให้มันทำอย่างเดียวให้มันเกิดความเห็นขึ้นมาทีละอย่างละอย่างเนี่ยนะฮะมันจะไม่เป็นสติปัฏฐานหรือหรือว่าต้องดูพร้อมกันไปทุกอย่างแต่เห็นว่าอย่างนั้นนะมันมั่วถึงจะเป็นสติปัฏฐานคือผมเนี่ยมีความสงสัยอย่างนี้ฮะ
เคยมีท่านผู้ฟังที่ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน และก็คงจะเป็นผู้ที่สนใจในการเจริญวิปัสสนาก็รับฟัง ทุกๆโอกาสที่จะได้รับฟังเพื่อจะได้พิจารณาเหตุผลข้อปฏิบัติให้ถูกต้อง ท่านผู้ฟังท่านนั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่า ในตอนแรกตอนที่กำลังจะทำวิปัสสนา จะทำอย่างนี้จะทำอย่างนั้นวุ่นวายเหลือเกิน ยังไงยังไงก็รู้สึกว่ายุ่งทำไม่ถูกทำไม่ได้ แต่พอไม่ทำ ฟังแล้วก็ทราบ ลักษณะของสติ ขณะใดมีสติ ก็รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ลักษณะหนึ่งลักษณะใดเลือกไม่ได้แล้วแต่สติซึ่งเป็นอนัตตา เมื่อทราบว่าจะต้องระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมทั่วทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ต้องเจริญสติเจริญปัญญามีความรู้ที่จะละคลายความไม่รู้การที่เคยยึดถือนามธรรมและรูปธรรมที่ปรากฏทั้งปวง สติจะเกิดระลึกทางตา ใครบังคับบัญชาว่าไม่ให้ระลึกได้ กำลังได้ยินเมื่อกี้นี้อาจจะสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของเสียงไม่ระลึกรู้ลักษณะของได้ยิน แต่ว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้สติระลึกรู้ลักษณะของเสียงใครห้ามได้ว่าอย่าระลึกอย่ารู้อย่าเกิดบังคับได้ไหมคะ ไม่ได้เป็นเรื่องของอนัตตาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทราบขณะใดที่มีสติก็ระลึกได้รู้ในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ พิจารณาสำเนียกจนกระทั่งปัญญารู้ชัดว่าเป็นสภาพรู้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนหรือว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏ เป็นรูปธรรม ทีละเล็กทีละน้อยเป็นปกติวันไหนสติเกิด ก็เกิดบางวันสติไม่เกิดเลยก็เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่จะหลงลืมสติไปในวันนั้นบางวันสติก็เกิดมากบางวันสติก็เกิดน้อยก็ไม่ต้องไปทำให้วุ่นวาย ไม่ใช่เป็นเรื่องเอาสติไปจ้องที่นี่ไปดูที่โน่น ใครเอาสติไปได้ แต่ว่าสติเป็นสภาพที่ระลึกตรงลักษณะหนึ่งลักษณะใดที่ปรากฏ เกิดแล้วปรากฏ ตามปกติ ทีละเล็กทีละน้อยจะระลึกรู้ลักษณะของนามอะไรบ่อย รูปอะไรบ่อย ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องตัวตนที่จะไปเจาะจงบังคับเอาไว้ว่าอย่าไปรู้นามอื่นรูปอื่น แต่ว่าเป็นเรื่องของสติเองที่เมื่อเกิดขึ้นจะระลึกรู้ลักษณะของนามหรือรูปทางหนึ่งหรือทางใดก่อนหรือหลังมากหรือน้อยก็เป็นเรื่องของสติ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ตัวตนที่จ้องไว้ก่อน ว่าไม่ให้รู้โน่นไม่ให้รู้นี่ สำหรับการที่กามคุณห้าเป็นโลกในวินัยของพระอริยเจ้า ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายจะต้องรู้ชัดตามความเป็นจริงจึงจะละได้ก็เพราะเหตุว่าความยินดีความพอใจ ที่ทุกคนมี มากมายเหลือเกิน ทุกภพทุกชาติก็มีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นพรหมบุคคล ในภพนั้นชาตินั้นมีจักขุปสาทะมีจักขุวิญญาณมีรูปปรากฏให้รู้ทางตา มีโสตปสาทะ มีเสียงที่ปรากฏให้รู้มีสภาพที่ได้ยินที่รู้เสียงนั้น ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไม่มีโผฏฐัพพะปรากฏในพรหมโลกเพราะเหตุว่าท่านเพียรที่จะระงับไว้ ด้วยฌาน ก่อนที่จะปฏิสนธิเป็นพรหมบุคคล แต่ว่าไม่หมดเชื้อของความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตราบใดที่ยังไม่รู้ชัด สภาพของโลกในวินัยของพระอริยเจ้าตามความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้จึงทรงแสดงไว้ว่ากามคุณห้านี้แหละคือโลกในวินัยของพระอริยเจ้า สำหรับข้อความในพระไตรปิฎก ที่แสดงให้เห็นว่า ความติด ในกามคุณห้านั้น หนาแน่นและก็เหนียวแน่นมาก ก็จะขอกล่าวถึง ขุททกนิกายชาดก มหาปโลภณชาดก